อันนี้เอาดอกเก่ามันออกแล้วใช่ไหม
ค่ะ เก็บ
ดอกเก่า อ๋อ เออ เออ
ตัดดอกเก่าออก
เออ เออ โห สะอาดแล้ว
ยังเจ้าค่ะ หลวงพี่ยังไม่จบเลย
เออ เออ แต่ว่าก็เริ่มเห็นสีสันแล้วนะพี่
ไหนอะ
นี่ดอกไม้อะเริ่มเห็นสีสันแล้ว
ค่ะ
ใช่
เขาขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ใช่ เริ่มจะมี เห็นวันนั้นไปที่คลองอ่ะ ต้นมันใหญ่มากเลยนะ ดอกพวกนี้อ่ะ
ค่ะ
ต้นเบิ่ม
ถ้าเขาอยู่ด้วยกันที่ว่าเป็นพุ่มเลยนะหลวงพี่
เออ เออ
ใหญ่เท่าต้นนี้แหละ
ใช่ ใช่ ที่ไปคลองอ่ะนะ
ค่ะ
มันบ้านที่อยู่ข้างคลอง
สวยใหญ่ สวยงามเด่น
โอ้โห นี่นี่นี่ เฮ้ย ฝนตกแล้วนี่ <laughs> เหรอ อะไรหยดใส่หัวเมื่อกี้ <laughs> อยู่บนต้นไม้ <laughs> เออ
อากาศกำลังดี กำลังสบาย
ดินมันกำลังทำได้ด้วยหลวงพี่
เออ ได้ดอกเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอาสักพักหนึ่งนะ แล้วไม่ต้องเยอะนะ <laughs> ค่อยๆทำทีละหน่อยทีละหน่อย เออ ก็พยายามรดน้ำให้พี่มุกดาอยู่
อุ๊ย ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ก็ยังว่า อุ๊ย งามงาม
วันไหนขี้เกียจก็นึกถึงหน้าพี่มุกดา เอ๊ะ พี่มุกดามาจะเห็นต้นไม้เหี่ยวไม่ได้นะนี่
หลวงพี่
เกือบทุ่มหนึ่งละ
ทุ่มหนึ่งทำ
เออ
ทำสวน เห็นมันสว่าง
เออ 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 นี่ดอกไม้วัดเรา ต่อไปถ้ามันโตมันก็จะเป็นพุ่มเต็มนี้เลยเนาะ
จะสวย เออ จะเด่นเลยนะจ๊ะ
เออ
ต้นไอ้นี่มันมาขึ้นที่นี่เต็มเลยหลวงพี่ ปล่อยเขาไว้เนาะ
เออ เอาต้นนี้หมายถึงว่าเขาใส่กระถางมาแต่ก่อนใช่ไหม กี่ปีแล้วอะ เห็นบอกว่าตอนนั้นเขาใส่กระถางไว้
ใส่กระถางเอาไว้อะ
เออ เออ
มันอยู่ด้านล่างเลยหลวงพี่
เออ
เราซื้อแล้วค่อยๆขนมาหลวงพี่ ทีห้าต้นให้น้องหมูมาไปช่วยขน
อ๋อ ตอน
ดูไอ้
มีสวนเราก็เอามาลงเนาะ มาลง
กะเพรา กะเพราอะไรนะ
กะเพราอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ากะเพราแดงอ่ะ
ใช่
เออ
เขาขึ้นเต็มเลย
ก็พอประมาณนะ เดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันจะไม่สบาย
แต่อากาศดี อากาศ
อะไร 3 เดือนที่เดือนบนเขา
Yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosānaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi.
สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้ว
เนี่ย เจ้าของร้าน เขาฝากมาทำบุญ
ร้านไหน
ร้านพี่อ้อ
ร้านพี่อ้อ
นวดจ้ะ โอ้โห ยาดี ยาดีไทยมัสสา
ของหายากนะนี่
เออ
กินอร่อยด้วย ถ้ากินกับข้าวต้ม
เนี่ยมันสุกแล้วนะ ที่บอกมันสุกแล้ว ฮะ ใส่จานถวาย
อ๋อ ไม่ มันต้องทอดอีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
เหรอ
โยมว่าไม่ต้องแล้วน่ะ
เออ เออ
เขาทอดมาแล้วอ่ะ
เหรอ เออ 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 ต้องกินกับข้าวต้ม
มะละกอก็ทำไมมา เขาเอามาวัดหมดเลยเนี่ย
มะละกอร้าน
ร้านพี่อ้อ ยาดีไทยมัสสา
เออ ยาดีไทยมัสสา โอ้โห โมทนาด้วย
โฆษณา
เออ โมทนาด้วย โมทนาด้วย เออ เออ ไม่ใช่โฆษณาด้วย
พอจ้ะ แต่คนละอันหรือเปล่า
ผสมกันได้เลย ผสมกันได้เลย
ผสมกันได้เลย
โอ้ ได้ผักมาเยอะเลย
อันนี้พวกน่ะ พวกพี่แอดกับพี่มุกดามา ใช่
น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิหลวงพี่ ของโยมป้านภาวัน
อ๋อ โอเค โอเค อร่อย อร่อย
แล้วก็
น้ำพริกกะปิโยมป้า
นภาวัน
นภาวัน
หมูทอดโยมป้านภาวัน
หมูทอดโยมป้านภาวัน
ปลาของโยมกับน้องเดือน
เออ ปลาของพี่แอดกับน้องเดือน
โยมมุกดาต้มจืดเจ้าค่ะ
พี่มุกดาต้มจืด นี่ อันนี้ต้องเรียกน้องเดือน อันนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นน้อง
ที่ใส่นี่ก่อน
เออ เออ
สาวคนสวย
เป็นน้องหลวงพี่อีกแล้วเลย ตอนแรกหลวงพี่เห็นนะ ลักษณะการไว้ผม หลวงพี่คิดถึงพี่ โยมเดือนชอบกินไหมแบบนี้
กินชอบ
นะโอ้สุขภาพ
มันมีประโยชน์
อืม
เอาเยอะนะไอ้พวกนี้มันมีประโยชน์แก้มะเร็งนะ แก้สำหรับเครียด
หลวงพี่ถามเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้มีน้ำพริกกะปิ
อ๋อ
ใครตำพริกกะปิอ่ะ
มาวัน
โยนในตู้เย็นยังมีอ่ะ
ฮะ
เรามากินนี่แหละ
เหรอ
พี่กินกะปิคนนั้นซื้อมาเยอะในตู้เย็นอ่ะในวันนี้ก็แบกให้มา ไปวาง
นี่พี่แอดกับพี่มุกดามานอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเออ มาถึงก็ออกแรงอันนั้นเลย <laughs> ถากหญ้า เออ
ไปไหมไปไหม
เออ นั่นน่ะสีสวย สี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห
เดือนละสองตัวไง
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลย
โยมมุกดาบอกให้ทำเป็นปลาอะไรนะ
อืม
ปลาสามรสด้วย
อ๋อ
แล้วก็ปลาตัวหนึ่งธรรมดา
อ๋อ ใครทำน้ำจิ้มปลาสามรสเป็น
ก็ช่วยกันเจ้าค่ะ
เหรอ อ๋อ
อร่อยไม่อร่อย หลวงพี่ก็ชิมเอา
พี่ดา พี่มุกดา รสอะไรบ้าง เปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน แล้วก็อะไรอีก เค็ม สามรส อ๋อ
น่าจะ
เออ เออ
ให้ออกหน้าอะไร ให้มันออกให้ได้
อ๋อ
โยมก็ทราบโยมเคย
เออ เออ เออ
ของเขา แต่ถ้าทำไม่รู้เหมือนกันจะออกได้ไหม
อ๋อ โอเค โอเค แค่นี้ก็เห็นเนื้อมันก็น่าอร่อยแล้ว เนื้อมันสวย
ปลาสด ปลาสดมาก
เออ สดมาก
เผ็ดนะ
เผ็ดมากเลย
ไม่ ถ้าใส่อันอื่นไปมันจะพอดีไหม
อร่อย
ถ้าใส่อันนั้นไป ใส่เส้นมัน
พี่บอกชอบเผ็ด
ก็ได้ เราก็ หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้กินพริกมันที่ตำไง เรากินเฉพาะ
ใช่ เพราะว่าใส่มะละกอด้วย
ใช่ เราเลือกมะละกอ
อร่อยไหมพี่แอด
แต่อร่อย อร่อย
แม่ใส่รสดีเนาะ ไม่อร่อยได้ไง
มาตรฐาน มาตรฐาน
ถ้ามีตำรวจนะ โรย
ไม่ใช่เป็นแม่ค้ามาก่อน
ไม่เคย
ไม่เคย
ครั้งแรกมาทำในวัด
แต่เหมือนนะ ถ้าทำเหมือนนะหลวงพี่ดูดิ
เออ แต่ว่าตำกินประจำเขาบอก
ใช่ เพราะเราทำกินที่บ้าน
ดูมือแบบอ่อนช้อยเลยค่ะ
เออ
พี่รู้ว่าแต่ละพอเยอะเกินมันจะอร่อยไหมเนี่ย มันเห็นมีเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว สวยมาก
สวัสดีค่ะ
พี่เจนนี่ค่ะ เห็นที่แล้ว
ได้อะไรมาวันนี้
ขนม
ขนม ฝีมือ ฝีมือ ทำจนชำนาญแล้ว ได้
ได้เหรอ
ได้ ได้
ไม่ ทำถ้าดำเยอะ นี่นิ่มนะ
ชุดพี่เจนไม่ซ้ำเลยนะ เออ ไม่ซ้ำเลย เออ ไม่มีซ้ำ <laughs> อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว
วันนี้ไม่ใช่ฝีมือพี่หอมเจ้าค่ะ
เออ ปกติแกงแบบนี้พี่หอมเนาะ
ค่ะ ต้ม
เออ ต้มแบบนี้ต้องพี่หอม
วันนี้เป็นของโยม
เออ <laughs> ชุดไม่ซ้ำ พี่เจนต้องชุดสวยๆ <laughs> วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดของเยอรมันเนาะ ก็มาทำบุญกันวันนี้ก็คึกคัก บางคนก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ พี่อะไร พี่แอดกับพี่มุกดาเนาะ มาทำความสะอาด มาทำแปลงผัก แปลงดอกไม้ <laughs> ไม่แปลงดอกไม้ เอา วันนี้มีเมนูอาหารเยอะเลยเนาะ เออ เอา พี่แอดมีใครฝากมาบ้าง
มีป้าวรรณาฝากมะเขือมา
อ๋อ
แล้วป้านภาวันก็ให้หมูทอดน้ำพริกกะปิ
อ๋อ พี่เจก็ได้ขนมมาเนาะ เออ ใครได้เชอรี่มา
โยม
เออ ต้น
อุ้ยบ้าบอจานหนัก
เรียกว่า ยืนสวยอยู่คนเดียวได้ไง โมทนาจ้า โมทนาเด้อ
อ๋อ กลุ่มก็มี
พี่เจอยู่ในกลุ่ม
พี่เจอยู่ในกลุ่ม
อันไหนคุณครบแล้วคุณอยากคุยพี่เจสองคนเนาะ
อ๋อ โอเค